สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะพบกันโน่นในคลิปแบบ Pick a Deck นะจ๊ะยังคงอยู่กันโน่นในคลิปแบบ Pick a Deck นะคะแม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่เหมือนเดิมจ้ามาพร้อมกับไพ่3สำรับนะมาให้ทุกๆคนได้เลือกกันในหัวข้อที่ว่า เหตุผลอะไรนะคะที่เขาหายไปเขาหายไปเพราะอะไรซึ่งอาจจะเป็นเหตุผลที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้ก็ได้มาวันนี้เราจะไปเจาะกันนะจ๊ะก็เหมือนเดิมจ้ะมีไพ่นะคะสำรับที่1สำรับที่2นะคะ และสำรับที่3นะให้ทุกๆคนเลือกไพ่ที่คิดว่าเราชอบมากที่สุดได้เลย ตึ๊ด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  โอเค แม่หมอจะไปแล้วนะ มาถ้าเลือกได้แล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยจ้ามาค่ะสำหรับคนที่เลือกสำรับแรกนะคะสำรับนี้นะ มาไปดูกัน ทำไมนะคะเขาถึงหายไป เหตุผลอะไรที่เขาหายไปซึ่งคุณอาจจะยังไม่เคยรู้ก็ได้ ก่อนอื่นแม่หมอขอส่องก่อน ขอส่องสถานะของคุณนะคะ ครั้งสุดท้ายแล้วล่าสุดอะสถานะของคุณและเขานะคะเป็นประมาณไหนเนาะคำใบ้นะคะ ลองฟังดูนะว่าตรงไม่ตรงอย่างไรนะคะ สถานะของคุณและเขานะคะล่าสุด ครั้งสุดท้ายก่อนเขาหายไปนะคะเป็นอะไรกัน ใบแรกนะคะ4ดาบ ใบที่2 8เหรียญ แค่คนคุยอ่ะเป็นอารมณ์เหมือนแค่คนคุยกันเฉยๆอ่ะ มีอารมณ์เหมือนแชทหนักขวาเนาะ เขาอาจจะแบบตอบแชทคุณ บางทีก็ดองแชทอะไรเงี้ยแต่บางทีพอตอบก็ตอบอะไรเงี้ยพอเขาไปเห็นแชทอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ตอบอะไรเงี้ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเจอกันทางโซเชียลนะคะนะ ก็ นั่นแหละ ส่วนใหญ่ก็อาจจะคุยกันเรื่องงานคุยกันเรื่องแบบทั่วๆไปอะไรแบบนี้เนาะ ก็เป็นแค่คนคุยยังไม่ได้มีสถานะอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่อะทีนี้มาดูต่อว่าแล้วทำไมเขาถึงหายไปเนาะ เหตุผลอะไรนะคะที่เขาหายไป ทำไมเขาถึงหายไปคะ ใบแรกนะคะ Justice เหมือนเขามีความรู้สึกว่าเขา แม่หมอว่าเขาอาจจะมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะ หรือ เขาอาจจะคุยกับคนนี้ในระหว่างที่คุยกับคุณด้วยก็เป็นได้แล้วเขาก็ไปเลือกตัดสินใจเลือกคนนี้ไม่เลือกคุณมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยนะคะหายไปจากคุณนั่นเอง แล้วคนคนนี้ก็เหมือนกับว่าคนที่เขาไปเลือกเนาะก็เหมือนมีการขอร้องเหมือนมีการควบคุมเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าจะตัดสินใจคบกับฉันจะตัดสินใจเลือกฉันก็คือหยุดคุยนะหยุดคุยกับคนอื่นหยุดติดต่อกับคนอื่นใดๆทั้งสิ้นมันก็เลยจริงเอาจริงๆเขายังอยากคุยกับคุณอยู่นะแต่เป็นในสถานะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะไม่ใช่สถานะแบบว่าที่เขาจะสามารถให้คุณได้ดังๆที่ใจคุณต้องการอะไรเงี้ยเขาก็แบบอยากเก็บคุณไว้เป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ไม่ได้เป็นแบบนั้นก็ตามนั่นแหละ เขาก็โอเคในเมื่อคนของเขาขอร้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบจำเป็นที่จะต้องหายไปจากชีวิตคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเขามีคนของเขาเขาไปเลือกอีกคนนึงไม่เลือกคุณนั่นเองจ้าแล้วเนี่ยก็คือคำตอบเนาะฟังแล้วอาจเจ็บจี๊ดนะจ๊ะแต่มันก็คือความจริงอะนะเราก็ต้องยอมรับความจริงก็แม่หมอก็ขอแบบ ให้เราเจอคนที่ใช่สำหรับเราจริงๆแล้วกันเนาะสำหรับเช้าสำรับนี้นะจ๊ะไม่เป็นไร มีคนต่อคิวรออยู่นะคะคนที่เข้ามาใหม่อาจจะดีกว่าเขาก็ได้นะลองเปิดใจดูนะจ๊ะ โอเคประมาณนี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะจ๊ะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นี้ได้เลยค่ะนะ แล้วไว้มาปรึกษาหลังไมค์กันได้จ้ะ โอเคแม่หมอจะไปต่อแล้วไปต่อนะคะกับคนที่เลือกสำรับที่2นะคะสำรับนี้นะ ป่าไปดูกัน ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คก่อน คำใบ้นะคะสถานะของคุณนะคะครั้งสุดท้ายเนาะก่อนที่เขาจะหายไปคุณแล้วเขาเป็นอะไรกัน สถานะเป็นประมาณไหนกันนะ ใบแรกนะคะ6เหรียญ มีความเป็นไปได้ว่าคุณและเขาอยู่ไกลกันนะคุณกับคนคนนี้อยู่ไกลกันเป็นสถานะที่เหมือนกับแบบว่ามีคนร้องขอแหละมีคนร้องขอสถานะเนาะอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เหมือนกับว่าขอสถานะหรือตัวเขามาขอสถานะจากคุณแต่แบบอยู่ๆแล้วยังไงก็ไม่รู้เนาะด้วยความที่ว่าระยะทางด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างเนาะมันก็ทำให้เขาแบบว่าไม่อำนวยที่จะแบบคุยกับเราต่ออะไรเงี้ยคือกำลังแบบจะเริ่มเลยกำลังจะเริ่มสานสัมพันธ์กันเลยกำลังขอสถานะกันอะไรแบบนี้เลยแล้วก็โดยปกติก็ช่วยเหลือกันด้วยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนที่รู้จักกันมาก่อนแล้วแล้วก็คือช่วยเหลืออะไรกันบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเนอะแล้วก็เลยทำให้เหมือนกับแบบว่า ถูกอกถูกใจกันอะไรอย่างนี้ซึ้งในน้ำใจต่อกันอะไรอย่างนี้ก็แบบว่าอยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่ายังไงก็ไม่รู้อยู่ๆก็หายไปอะไรอย่างเงี้ย อ่ะแล้วเรามาดูกันต่อว่าทำไมเขาถึงหายไปล่ะ
อันนี้ก็คือ
เหตุผลอะไรคะที่เขาหายไป
ข้อเท็จจริงตามข่าวต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าก็เป็นการวิเคราะห์จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏตามข่าวตามสื่อนะคะซึ่งตัว
เหตุผลอะไรคะที่เขาหายไป
เองก็ไม่ทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงแต่ทีเนี้ยถ้าสื่อนำเสนอออกมาว่ามันมีการตรวจยึดแล้วมีการใช้ของปลอมก็เลยตั้งข้อสงสัยว่า
ใบแรกนะคะ Queen of Wands ไอ้ Queen of Swords นะคะ
พยายามหาสมมติฐานว่า ถ้ามันปลอมจริงๆอะค่ะมันก็น่าคิดว่า
แม่หมอว่าเขาไม่พร้อมทางการเงิน
แล้วซอก็ใช้ของปลอมจริงๆหรอ
ไม่พร้อมทางสถานะอะไรเงี้ยของเขาอ่ะ
หรือเปล่า มันมีความเป็นไปได้จาก
คือเขาอาจจะเป็นคนที่มีภาระเยอะเนาะรับผิดชอบครอบครัวอะไรเงี้ยเป็นเสาหลักของครอบครัวอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับว่าคนที่แบบเป็นแม่เขาอ่ะ
ที่ เขาถอดแล้วของปลอม ของจริงไม่เคยมีเลย อันนี้ก็เป็นไปได้ประเด็น หรือจริงๆแล้วอ่ะในฐานะก็ใช้ของจริงๆนั่นแหละเพราะว่ามีศักยภาพเหลือที่จะซื้อ
แม่หมอเห็นผู้หญิงอ่ะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบดุๆอาจจะเป็นไม่แม่เขาก็เป็นป้าหรือเป็นพี่สาวใดๆก็ตามแต่ที่เขาดูแลอยู่อ่ะ
แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นของจริง มันก็ต้องเกิดคำถามอีกว่าแล้วถ้าตัวเองใช้ของจริงจริง
ยังไม่อยากให้เขามีความรักเนาะยังไม่อยากให้เขาแบบว่ามีแฟนมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าภาระหน้าที่สิ่งที่เขาจะต้องดูแลไหนจะหน้าที่การงานอะไรแบบนี้อยู่เขาก็ยังเป็นห่วงตรงนี้อยู่เอาง่ายๆเหมือนกับแบบว่าเขาก็พอมาคิดย้อนแล้วเขาก็แบบเฮ้ยเรายังไม่พร้อมว่ะเรายังไม่พร้อมจะมีใครถ้าชีวิตเรายังยุ่งเหยิงขนาดเนี้ยยังแบบว่ายังเป็นอยู่แบบเนี้ยเราก็แบบว่า
ทำไมถึง
ขอเลือกที่จะไปเคลียร์ขอเลือกที่จะอยู่คนเดียวก่อนแต่ถามว่าเขาเหงาไหมเขาเหงานะเขาอยากมีใครสักคนเพียงแต่ว่าอะไรหลายๆอย่างรอบตัวเขามันไม่อำนวยมันไม่พร้อมที่จะทำให้เขามีใครอย่างเงี้ยบางคนอาจจะแบบเป็นเสาหลักของครอบครัวลำบากเลยแล้วเขาไม่อยากเอาคุณมาลำบากด้วยอ่ะ ถ้าแบบตัวเขายังดูแลคุณไม่ดีพอเขาก็ไม่อยากจะแบบดึงคุณเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุผลที่แบบเอ้ยเขาหยุดสถานะระหว่างคุณกับเขาไว้แค่นี้ก่อนตรงนี้ก่อนยังไม่พร้อมที่จะไปไกลไกลกว่านั้น อ่ะแล้วเนี่ยก็คือเหตุผลนะคะที่ทำไมเขาถึงหายไป อ่ะโอเคใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาละกันตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะ เราไว้มาพูดมาคุยปรึกษาส่วนตัวกันได้จ้า โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวแม่หมอจะไปต่อแล้วสำหรับคนที่เลือกสำรับที่3จะสำรับสุดท้ายนี้มา ไปดูกัน เหตุผลอะไรนะคะที่เขาหายไป
คือถ้าดูจากภาพมันก็ไม่ได้ดูมียาเสพติดนะ
ก่อนอื่นแม่หมอขอเช็คสถานะก่อน สถานะของคุณนะคะครั้งสุดท้ายที่คุยที่แบบว่าดีลกันนะก่อนที่เขาจะหายไปนะคะสถานะเป็นประมาณไหนกันนะ ขอ5ใบจ้ะ ใบแรกนะคะ Hermit เป็นสถานะไหนกันจ้า เป็นรักตัวเลือกอ่ะ เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คือ เหมือนเขาอ่ะ ลังๆเลๆยังไงไม่รู้ที่จะแบบไปต่อกับคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วครั้งสุดท้ายที่จบกันมีความเป็นไปได้ว่าจบไม่สวยด้วยมีการใช้คำพูดที่รุนแรงมีการแบบทะเลาะกันก่อนที่จะจบกันไปด้วยก่อนที่เขาจะหายไปอะไรแบบนี้ด้วย เหมือนก็เป็นสถานะที่แบบโน้ไม่มั่นใจเลยไม่มั่นใจว่าเขาจะเอายังไงกับเราอะไรเงี้ยเหมือนมีเราเป็นตัวเลือกอ่ะเหมือนเขาอะมีทางเขาอีกทางนึงแล้วก็มีเราอีกคนนึงอะไรเงี้ยซึ่งให้ความชัดเจนอะไรกับเราไม่ได้เลย นั่นแหละแล้วมันก็เลยอาจจะทำให้คุณแบบขึ้นไงขึ้นเอ้ยไม่ให้ความชัดเจนกับฉันที่ก็เลยระเบิดตูมแล้วก็เลยทะเลาะกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นได้ อ่ะทีนี้มาดูเหตุผล ที่เขาหายไปจากคุณนะคะคืออะไรเนาะซึ่งคุณอาจจะยังไม่เคยรู้ก็ได้
ผมเห็นด้วยกับ นิด้า
เหตุผลอะไรที่เขาหายไปจากคุณ
ที่มองในหลากหลายประเด็น ในหลากหลายประเด็นที่ผมพูดถึงก็คืออาจจะเป็นของ ปลอมมาตั้งแต่ต้นเลยก็เป็นไปได้นะครับหรืออาจจะมาปลอมในช่วงนี้ของจริงอยู่ไว้ ก็เป็นไปได้ นะครับแต่ผม
ใบแรกนะคะสองไม้
ก็คือ จากหลายๆจากประสบการณ์
Judgment
เวลาเขาจะเอาของ
แม่หมอว่าเห็นถึงการเดินทางเนาะเขาอาจจะมีการเดินทางไปต่างประเทศนะคะแบบเดินทางไปไกลอ่ะไปไกลแสนไกลมากๆเลยที่ทำให้ไม่อำนวยต่อการที่จะแบบว่าติดต่อกับคุณอีกแล้วด้วยภาระหน้าที่หรือการงานที่ต้องไปฝ่าฟันในบางคนนะคะคนที่คุณมาถามถึงอาจเป็นทหารได้เป็นตำรวจอะไรแบบนี้ได้นะ ถ้าเป็นทหารก็อาจจะแบบว่าต้องไปชายแดนไปอะไรแบบนี้เป็นต้นเนาะเป็นตำรวจก็อาจจะแบบมีภารกิจอะไรมาให้เขาแบบว่าต้องไปทำอ่ะเหมือนคนมีภารกิจอ่ะใช่เหมือนคนมีภารกิจที่แบบว่าต้องไปทำอะไรอย่างเงี้ยไปทำหน้าที่ของตัวเองอะไรเงี้ยบางคนถ้าไม่ใช่เป็นทหารตำรวจก็มีธุรกิจอะไรที่ต้องเดินทางไปเมืองนอกไปต่างประเทศเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้คือที่แน่ๆคือความห่างไกลนั่นแหละความห่างไกลที่ทำให้คุณและเขาต้องไกลกันอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่สะดวกที่จะติดต่อคุณอะไรเพราะติดหน้าที่เนาะติดอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นก็ต้องบอกเลยว่าเนี่ยค่ะคือสาเหตุเนาะว่าทำไมเขาถึงเงียบไปแม่หมอมีความรู้สึกว่ารายนี้นะคะชาวสำรับเนี่ยเขาจะเงียบไม่นานเมื่อเขานะคะแบบทำภารกิจของเขาเสร็จสิ้นแล้วเนาะที่เขาได้รับมอบหมายทำธุระอะไรของเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาติดต่อคุณเหมือนเดิมจ้า ไม่น่าจะหายไม่น่าจะหายไปตลอดสำหรับชาวสำรับนี้นะคะนะ และนี่นะคะก็คือเรื่องราวของคุณจ้า คอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ เรื่องราวจริงๆของใครเป็นยังไง ถ้าอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาได้จ้าตามช่องทางนี้ได้เลยที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เท่านี้เนาะเรื่องราว story ของเรานะคะทำไมเขาถึงหายไปโอเค แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย